เพื่อนคู่ใจของดาวิด หลังจากดาวิดฆ่าโกลิอัทตาย เขาพบกับโยนาธานราชโอรสของซาอูล และรู้สึกถูกชะตากันทันที และกลายเป็นเพื่อนคู่ใจกัน ทั้งสองตกลงกันว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป เมื่อซาอูลเริ่มไม่ชอบดาวิด ดาวิดถามโยนาธานว่าทำไมพระราชาอยากจะฆ่าตน โยนาธานตอบว่า โอ้ เราไม่คิดว่าเสด็จพ่ออยากจะฆ่าท่านจริงๆหรอก แต่เราลองสืบดูให้แน่ใจแล้วจะบอกท่านนะ ดาวิดตอบว่าท่านอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก แต่กษัตริย์ซาอูลทรงประสงค์จะเห็นเราตายจริงๆ พรุ่งนี้เป็นงานเลี้ยงถวายสัตวบูชาประจำเดือน เราจะรออยู่นอกพระราชวัง ระหว่างนั้นท่านจงช่วยสืบดูว่าพ่อของท่านคิดอย่างไรกับเรา ได้สิ โยนาธานตอบ ถ้าเสด็จพ่อโกรธท่านมากอย่างที่ท่านคิด เราจะยิงธนูไปในทุ่งและจะตะโกนบอกผู้ช่วยของเราว่าธนูอยู่ข้างหน้านู้น ท่านก็จะรู้ว่าท่านอยู่ในอันตราย ก่อนที่ดาวิดและโยนาธานจะจากกัน ทั้งสองสัญญากันว่าจะคอยดูแลครอบครัวของกันและกันตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะอยู่หรือจะตาย เพื่อแสดงความรักต่อกัน ฉันเพื่อนแท้ ในงานเลี้ยงนั้นโยนาธานรู้ว่าพ่อของเขาไม่พอใจดาวิดมาก และอยากจะฆ่าดาวิดจริงๆ เขาจึงออกไปที่ทุ่งนาและส่งสัญญาณให้ดาวิดตามที่ตกลงกันไว้ ดาวิดจึงโบกมือลาโยนาธานอย่างเศร้าใจ และวิ่งหนีซาอูลออกไปจากบริเวณนั้น